วันนี้นำเสนอพิซซ่าเคปับค่ะ นะคะ พิซซ่าแต่เป็นไส้เคปับนะคะเป็นไส้เนื้อนะคะ เราก็จะนะคะไม่ค่อยชอบทานแป้งเท่าไหร่ค่ะตั้งแต่ มาเรียนรู้กับตัวเองว่าแป้งนะคะเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเราจะหิวน้ำบ่อยจากนั้นเราจะทำ มันจะทำให้ เราอืดนะคะอืมนะคะเราก็เลย ไม่ค่อยอยากกินแป้งเท่าไหร่ค่ะจะเน้น เอาเนื้อข้างในนะคะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อวัวนะคะข้างในนะคะ จะเน้นกินเนื้อก็เลยต้อง แต่ชีสเขาเนี่ยแบบยืดมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะอร่อยเลยค่ะนะคะ ร้อนๆเลยค่ะสั่งมาทานที่บ้านค่ะนะคะเขามาส่งที่บ้านก็มีค่าส่งค่ะประมาณสัก สามสิบกว่าหรือสี่สิบคนนะคะค่าส่งนะคะ ก็ไม่ไกลจากที่บ้านค่ะสามีบอกว่าเดี๋ยวสั่งเคปับพิซซ่ามากินค่ะก็โอเคค่ะแต่ก็ไม่ เน้นกินเนื้อนะคะเน้นกินเนื้อข้างในแล้วก็ กินขนมปังนิดๆหน่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ มันก็จะเหลือเพราะว่ามันเป็น ขนมปังเยอะมากเลยนะคะข้างล่าง นี่เนื้อเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ชีสนะคะ อร่อยค่ะใส่พริกมาแต่พริกไม่เผ็ดค่ะไม่เหมือนพริกไทยเรานะคะอืม หน้าก็จะ อืม อร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะเด้อมาทานด้วยกันค่ะนะคะสั่งคนละชิ้นไปเลยค่ะนะคะเต๋าชิ้นหนึ่งสามีชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งค่ะชิ้นไม่ใหญ่มากค่ะโอเคได้อยู่แต่เต๋าไม่กินทั้งหมดนะคะจะกินเฉพาะเนื้อข้างบนนะคะ ก็ขนมปังนิดๆหน่อยๆข้างล่าง นี่ก็ นี่ของคุณสามีค่ะไปแอบถ่ายของเขานะคะนี่ประมาณนี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเต๋าก็เหลือเป็นขนมปังนะคะเยอะเลยนะคะ